สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ครับผม โอเค พี่ห่างเหินไปนานเลยนะก็ขออภัยจริงๆครับ แต่วันนี้พี่จะมาบอกว่า กิจกรรมมาแบบจัดเต็มนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วก็บอกเลยว่าได้รับของฟรีอย่างแน่นอนครับ แต่เราต้องร่วมมือ ร่วมพลังกันร่วมสายตานะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมของฟรีนอนเนาะเลยครับว่าตานี้ต้องเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้ดีมากเลย โอเค ก็คืออันนี้ก็คือมาโรนะครับ ก็น่าจะได้กันทุกคนเนาะหรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่พี่ว่ามันดีนะ ยิงไกลคือมันบวก damage ให้นะ อันนี้ก็ดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของท่าทางที่เหมือนว่าเราจะได้ฟรีนะครับ ก็คือแค่ top up นะครับ ก็เป็นท่านี้เลย นี่เหยียบลูกโป่งแล้วระเบิดเบิ้มเรียบร้อย โคตรเท่เย็ดเข้ motherfucker โอ้โหประมาณนี้เลย พี่ก็ทำการ top up เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ผมก็กดรับตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค ได้เพชรสะสมนะ โอเค ไปกันต่อเลยครับ ผมก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดรับไปเลยท่า Booyah ลูกโป่งนั่นเองนะครับผมโอ้โห อันนี้คือเป็นของ rare เลยนะก็คือฟรีนะครับผมไม่ต้องไปเสียแม้แต่เพชรเดียวเราเอาเพชรมาทำการเลื่อนขั้นก็ได้นะ หรือจะไปสุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมหมูก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่าแป๊บหนึ่งนะท่ามันเยอะโอเคอยู่นี่ไงท่า Booyah ลูกโป่งนี่ก็คือเป็น Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมดูเหยียบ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  เบิ้มเป็น Booyah ขึ้นมา โอ้โห โคตรเท่นี่อัญเชิญงูคาบรานะครับ ก็ท่าพี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ไม่มีบ้าอะไรเกลื่อนเลย เออ ประมาณนี้เลย ก็ถ้าเหยียบลูกโป่งก็ดีดูดูดูเหยียบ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 แล้วก็ระเบิด เบิ้มขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมโอเค ก็พร้อมแล้วก็เหยียบอีกทีนึงแล้วกันพี่ชอบอะไรใหม่ๆ พี่ก็ชอบทั้งอ่าสำหรับคนที่ top up แล้วก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า ได้กันหรือยังครับกับกับท่าลูกโป่งนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยถ้าเกิดเราพร้อมแล้วก็ จะไปรับของฟรีกันดีกว่านะครับ โอเค เข้ามาที่ Free Fire ตรงกิจกรรมตรงนี้เลย นี่ตรง Free Fire World Series นั่นเอง โอ้แป๊บนึงนะพี่ก็ดูข้อความแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเข้าไปที่เดิม โอเค ประมาณนี้เลย Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมก็ ตรงนี้เข้ามาดูนะครับผมโอเค วันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะครับ เวลาสองทุ่มนะครับผม เออ แล้วใครจะอยู่ถึงนะน้องๆหนูๆก็ต้องช่วยกันอ่าไม่จำเป็นต้องน้องๆหนูๆหรอกก็คือได้ทั้งด้านของตั๋วสุ่ม diamond แล้วก็ตัวละครอีก ยี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็ ทางด้านของไอวอลท่าทางประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ต้องมาช่วยกันดูนะครับผมก็วันที่ สามสิบ นะครับผมแล้วมีอะไรอีกหลายอย่างแอนดูปลุกพลังเอยอะไรเอยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่ให้เราเลือกไว้ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เราอยากได้อาจจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอยไอวอลใครไม่มีไอวอล skin ไอวอลเลือกได้นะครับผมก็เลือกไว้เลย แต่มันมีข้อแม้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับว่า ต้องมี คนดูทั้งหมด สามแสน นะครับผมโหถือว่าเยอะอยู่นะเราจะถึงจะได้ทางด้านของไอวอลท่าทางหรือ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมก็คือเราจะได้ทางด้านของตัวละครนะครับผมก็มากดรับตรงนี้เลือกไว้แล้วกดรับนะครับถ้าเกิดสำเร็จเราก็จะได้แต่พี่แนะนำให้เอาไอวอลพวกกัมมันตภาพรังสีเมื่อกี้นะครับคือมันเป็นการเปลี่ยนโมเดลนะครับหรือน้องๆคนไหนที่ชอบอย่างอื่นก็ไปเอาได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับกิจกรรมตรงทางด้านของวันที่สามสิบนะครับที่เราเข้าไปดูนะครับและตัวละครสำหรับคนที่ไม่มีวูคองนะครับร่างจำแรงนะครับก็มาเอาดีกว่านะครับนี่เลยวูคองนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่มีนะครับก็เอาวูคองไปเลยก็คือยิงแล้วก็แปลงร่างพอยิงดาวเราก็แปลงร่างอีกทีเออก็คือมันจุกดีนะอ่าแล้วก็นี่วันที่สามสิบเข้ามารับไปเลยตัวไดมอนด์ห้าใบนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำอีกทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าน้อยหน้าเลยนะก็คือวันที่สามสิบนี้คือเราต้องช่วยกันดูนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกิจกรรมที่สามสิบก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ทีมไทย ทีมไทยกับทีมทีมไทยของเรานะครับร่วมเชียร์ทีมไทยใส่เต็มนะครับสองทุ่มนะครับก็ไปร่วมกันเชียร์นะครับถ้าเกิดเราตอบถูกนะครับผมก็มันจะเป็นการสุ่มนะครับผมก็คือเหมือนว่ายังไงเดียก็คือมันจะสุ่มแบบว่าคือเหมือนทำนายทำอ่าเหมือนทายผลนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับย้ำนะครับต้องดูถึง สามแสน คนแล้วถึงจะได้ ไอวอล ใหม่ฟรีๆนะครับผมก็ ต้องตั้งใจนะครับผมก็ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคเรามาที่ Free Fire World Series กิจกรรมดีกว่าอ่าน้องๆหนูๆนะครับผมดูพี่ๆคนไหนนะครับผม เก็บโทเค็นกันบ้างหรือเปล่าครับตอนนี้พี่ก็คือเก็บไปนะครับโหร้อยสี่สิบนี่และวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เข้ามารับเลยทางด้านของชิ้นส่วน ปลุกพลังแอนดูและก็กระเป๋า Free Fire World Series นะครับแล้วก็ทางด้านของนี่โทเค็นตรงนี้เอามาแลกให้หมดก่อนเลยครับ part แรกแล้ว part สองกำลังจะมาเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูนะว่าแลก สิ่งสำคัญเลยคือแลก pin ไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะนี่มีมีทางด้านของนี่ลิปสติกก็คือแบบป้ายลิปสติกสีม่วงน่ากลัวมากโอเคไหมก็เป็นทางด้านของชุดของกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้นะโทเค็นนะครับพี่แนะนำให้ลงที่โรงงานไฟฟ้าแล้วก็ไปเกาะแก้วนะครับผมก็จะได้ตาละไม่ต่ำกว่าสิบอันเลยถ้าเกิดเอาพวกฟรอดพวกอะไรทนหมอกไปนะครับก็ลองดูนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับก็คือไปเก็บเรื่อยๆเหมือนพี่นี่อ่าแล้วเช็คอินนี่เข้ามาเช็คทุกวันเราจะได้บอร์ดนี้ด้วยนะครับผมก็คือเจ็ดครั้งนะครับผมก็คือเจ็ดวันนั่นแหละ ก็คือเจ็ดวันนั่นแหละกดไปวันละครั้งวันละครั้งนะครับผมก็จะได้นะครับอ่าต่อไปทางด้านของแอนดรูปลุกพลังนั่นเองแอนดรูปลุกพลังนะครับเอาบางคนบอกพี่ครับผมต้องทำทางด้านของ quest ตัวนี้ไหมพี่บอกเลยว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับให้เราเก็บโทเค็นหรือใครอยากทำก็ทำไปครับผม ก็คือมันเหมือนเป็นการเก็บโทเค็นแบบเป็นกิจกรรมนะ ก็คือเราไม่ต้องทำก็ได้คือประหลอดเนี่ยมันขึ้นของมันอยู่แล้วนะครับ หรือของใครไม่ขึ้นพี่ก็ไม่รู้นะก็ว่า พี่ว่ามันก็ขึ้นเองนะ ก็คือมันขึ้นเอง เพราะพี่ก็บางวันก็ไม่ได้เล่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าต่อไป Pick and Win นั่นเองนะครับผมก็เป็นข้อมูลของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม EVOS ที่ไม่ใช่ทีมไทยนะครับ ก็รวมมาเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วทีมไทยอันไหนบางคนไม่รู้นะครับ นี่คือทีมไทยนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่นี่นี่อันนี้คือทีมไทยนะครับ ให้เราเชียร์ตัวทางด้านของทีมไทยนะครับ ผมก็ถ้าถูกมาเราก็จะได้ทางด้านของตัว diamond เนาะเป็นการทำนายหรือเปล่านะ อันนี้พี่ก็ไม่ได้ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ก็ไม่ต้องตามนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย เราก็มาดูข้อมูลอัตราเฉลี่ยอัตราสังหาร หนึ่งจุดสาม อะไรประมาณนี้ damage เฉลี่ย สี่ร้อย นี่โอ้โห damage สองพันนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นว่าโอ้โห damage สองพันแปดเป็นไปได้ยังไงโอ้โหเก่งเล่นเก่งอยู่นะ สองจุดแปด นี่ EVOS นะครับผมก็ไม่ใช่ทีมไทยนะ ก็หรือทีมไทยพี่ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นดู อ่า เข้าไป Pick and Win อันนี้นะครับผมก็คือเป็นการทำนายนะครับผมก็คือเหมือนว่าทายนั่นแหละอ่า ว่าทีมนี้จะสู้กับทีมไหนชนะอะไรประมาณนี้สู้กันก็คือให้เรากดไปนะครับ มีรอบ Play In กับอ่า Final นะครับสองรอบนะครับ ก็ลองกดดูได้ อ่า อันนี้คือที่เป็นรูปนกไฟเนี่ยไม่ใช่นกทางด้านของซ้ายมือนะเป็นนกอันสุดท้ายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่แปดเนี่ยครับผม มันจะเป็นทางด้านของทีมไทยนะครับผมก็คือ ให้เราเชียร์นะครับผมก็ถ้าเกิดมีกดมาให้เชียร์ก็กดเชียร์ไปนะอ่าแล้วก็เปลี่ยนมาอันที่สามเลือกทีมที่ต่อสู้กันอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเป็นการทำนายนะครับผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ก็คือเหมือนว่า เป็นการทำนายแล้วเกิดตอบถูกเราก็จะได้ทางด้านของบัตร diamond นะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับผมก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมกับตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ ง่ายๆเลย ก็คือถ้าเกิดเราตอบถูกเราก็จะได้ไปนะครับผมก็เชียร์ไปเลยนี่เห็นไหมเลือกเลือกเลือกมันได้ทั้งหมด ทั้งหมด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 ทั้งมวลเลยนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของ หกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ กิจกรรม Free Fire World Series ก็ประมาณนี้เลยต่อไปนะครับ ก็คือสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแอนดูปลุกพลังยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ บอกเลยว่าดูถึงนี้บวกหนึ่งให้พี่หน่อยนะครับผมก็คือพี่จะได้รู้นะครับว่า น้องๆสนใจนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทำคลิปทางหน้าของแอนดูปลุกพลังให้ละปลุกยังไงนะครับผมก็ต้องลองติดตามกันนะครับผมและตรงนี้นะครับผมก็คือเข้ามานะครับ ก็ต้องร่วมพลังร่วมใจร่วมสายตากันดูและเชียร์หรือจะไม่เชียร์ก็ได้หรือเปิดให้เข้าไปดูนะครับ แล้วเขาจะนับเป็น point นะครับเพราะว่าให้ครบ สามแสนแล้วถึงจะได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้เลยกับกิจกรรม Free Fire World Series เดือนนี้นะครับผมโอเคเรามีดาบคาตานะอีกแล้วนะครับผมพี่เตอร์กินทุกวันกินจะเป็นเบาหวานแล้วมั้งนี่ คือแม่งเกลือแม่งหลอกลวงพี่บอกเลยอ่ะเปิดทีเดียวสี่สิบเด้ออ่ะดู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  โอ้โห เป็นไง กูบอกแล้ว เกลือสี่ร้อยเกือบสี่ร้อยกล่องอ่ะ ไม่ได้อะเอาดิ มันเกินไป มันเกินไป เออ มันเกินไปนะครับผมก็ ดูดิโทเค็นอ่ะ อย่างเยอะ ถ้ามาแจกน้องๆน้องๆคงได้ไอวอลกันหลายคนเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเค เมื่อกี้เรารับเพชรมาตอนเราเติม top up มานะครับผมเราก็ มี สี่ร้อยห้าสิบ เพชรพอดีก็ทำการเลื่อนขั้นกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ดูให้จบก็ได้หรือจะไม่ดูจบจะปิดไปดูอย่างอื่นก็ได้ครับ พี่ไม่ว่านะครับผมแต่คือพี่อยากบอกว่า เออ อะไรที่มันคุ้มค่าเราก็น่าจะเอาไว้นะครับผมเป็นทางด้านของ เอาจริงสิ่งที่คุ้มค่าของพี่อ่ะก็คือเป็นทางด้านของชุดนะครับ แล้วก็ skin ต่างๆ แต่พี่ไม่ใส่ใจนะ พี่สนใจแต่ โทเค็นปืนเท่านั้นครับผมก็เออพี่พี่มีปืนทุกปืนแต่พี่ไม่มีเพชรเนาะพี่มีเพชรอัพทางด้านของเป็นทางด้านของปืนอีโบนะครับผมก็ เหนื่อยใจจริงๆก็คือมันอัพยากนะคือแบบมันใช้หลายเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลย <coughs> ก็ พูดพูดง่ายๆคือว่าสิ่งที่สำคัญของพี่ก็คือการเลื่อนขั้นก็คือตั้งแต่มีกล่องทางด้านของโทเค็นนี่ได้มาบวกสองนี่ก็คือโทเค็นของหินผลึกของปืนนั่นเองนะครับผมก็พี่ก็ชอบนะครับเพราะว่ามันถูกนะมันเป็นการสุ่มนะครับผมก็มานี่เลย แล้วต่อไปคืออะไรอ่าน่าจะเป็นทองบอดโง่ๆนะครับผมก็มีแสงวิบวับวิบวับอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> เออ อันนี้ระเบิดเท่ดีนะครับ เป็นเหมือนแพนนี่ไว้นะสำหรับคนที่เคยดูอิดนะครับ เป็นหนังที่พี่ชอบมากเลยคือเป็นตัวตลกที่มันกินเด็กนะ เออ มันลุ้นไง เออ ประมาณนี้นะ ก็คือ part นี้ก็โอเคไป ก็ดีก็คือเล่นแป๊บเดียว <coughs> ก็บางคนก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ผมก็คือ เลื่อน Ration Part ก็คือเลื่อนไว้ก็ดีนะครับ ผมก็กดรับไปประมาณนี้เลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ง่ายๆเลยเราก็กดรับไปก็จบแหละเออ ได้ทางด้านของที่พรางหน้าด้วยครับ กับ กับรอบนี้นะ ดีนี่เห็นไหมได้พรางหน้าด้วยก็โคตรเท่เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค เราไปกันต่อเลยครับ <coughs> อ่ากดรับนี่กดรับอีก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 นี่เห็นไหม สามร้อยยี่สิบแล้ว นี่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 ไม่ได้เป็นหนี้ใครนะครับผมโอเค นี่นี่นี่ไอ้เรียบร้อย เรียบร้อย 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 ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เสียเวลากับตรงนี้มันมากพอแล้วนะครับ ผมก็กดรับไป มีอะไรให้รับให้รับเลยสำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ จากใจเลยนะครับ ที่ติดตามพี่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมก็ เออ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ ขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมก็โคตรเท่เลย เออ ดูดีดูดี โอ้โหแบบนี่ดูดีดิ แต่ดูหน้าเหมือนเครียดๆนะ เออเดี๋ยวเราก็ใส่ พวกคอลเลกชันของพี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ อ่ะสำหรับถ้าเกิดเบื่อนะครับ คนที่กดติดตามไว้นะครับ พี่จะเอาจริงนะแต่พี่ก็ยังไม่เบื่อนะครับ เบื่อก็เอา ไอ ดี พี่ไปเลยพี่ให้เลยเอามีของเยอะแยะไปหมดเลยนะ ล้อเล่นแหมแต่เอาจริงถ้าถึงณจุดๆนึงถ้าเกมนี้มัน ดาวหรืออะไรเนี้ยพี่ให้เลยนะครับ เอาไปเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็คือตอนนี้ก็ยังสนุกอยู่เล่นสนุกสนานกันไปนะครับ ผมก็เล่นกันช่วยกันแขวะกันอะไรประมาณนี้เกรียนกันก็สนุกดีนะเกมนี้นะพี่ก็ชอบนะ Free Fire เนี่ยนะครับผม โอเคโอ้โห splash นี่ไปบวกบวก stack เลยนี่ต้อง splash นี้ครับบวกอัตราการยิงยิงตั้ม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 นี่บวก อะไรประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับกิจกรรม Free Fire World Series นะครับก็ขอเน้นย้ำนะว่าให้เก็บโทเค็นเยอะๆเลยแล้วก็แอนดูปลุกพลังก็เตรียมตัวนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับหรืออยากอัพนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันแน่นอนเพราะพี่จะทำคลิปให้ดูเลยนะครับผมโอ้โห skin ระเบิดก็ประมาณนี้นะวันนี้น่าจะมานานนะประมาณสิบสี่นาทีนะก็ขอโทษด้วยว่าคิดถึงจริงไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะเหนื่อยเหมือนกันนะครับมีปัญหา เฉพาะตัวด้วยทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับโอ้โห skin ปืนนี่มันอะไรกันเนี่ยนะครับโอ้โหเสียอย่างเดียวไม่มีเพชรอัพครับส่วนมากพี่จะอัพให้ถึงเวลสี่ครับเพื่อบวกพลังนะครับแต่ไม่บวกพวก energy เอ่อ อ่าเขาเรียกอะไร passive ที่มันสำคัญสำคัญนะก็คือต้องเลเวลหกนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้ได้ท่านี้มาก็โอเคแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเติมนะครับผมก็แค่ top up แล้วเอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะเจอกันแอนดูปลุกพลังและกิจกรรม Free Fire World Series นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์เพื่อนดูด้วยครับเจอกันครับผม